สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูดินที่เราหมักเอาไว้นะฮะกับต้นไม้ที่เราปลูกเอาไว้ ต้นไม้นี้ ขอบอกก่อนเลยนะครับว่าไม่ได้ใช้ สารกันแมลงใดๆทั้งสิ้นและไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้น ก็คือตอนนี้ที่ทำอยู่ก็คือแม้แต่พวกสารสะเดาหรือว่าสารสกัดอะไรต่างๆที่ว่าป้องกันแมลงก็ไม่ได้ใช้เลย ก็คือพยายามให้ต้นไม้เขาเจริญเติบโตให้ดีที่สุดรากเดินดีที่สุด ก็เน้นที่ดิน คืออาหารของต้นไม้ ในดินนี้ก็จะมีมูลวัวแล้วก็ ปุ๋ยไส้เดือน แล้วก็ดินหน้าดินต่างๆแล้วก็เศษใบไม้ที่เราหมักเอาไว้นะฮะ และวิธีการปลูกของเราก็คือเราจะสลับ พันธุ์ ไม้ไปสลับไปสลับมาในแต่ละแปลงนะฮะพยายามไม่ปลูกลักษณะแปลงเดียวแล้วเป็น พืชชนิดเดียวกันนะก็พยายาม ก็คือพืชแต่ละอย่างอ่ะสังเกตดูจากแนวธรรมชาตินะฮะเขาจะ เกื้อกูลซึ่งกันและกันแม้แต่หญ้าเนี่ยที่เราเคยเห็นว่าเป็นศัตรูพืชเนี่ยความจริงเขาก็ เป็นตัว การระเหยของน้ำจากดินนะฮะ สังเกตดูครับน้อยนักที่จะมีแมลงมากัดกินเจาะ ตอนนี้ก็คือ เราเน้นดูที่สังเกตดูที่ใบนะฮะอันนี้คือไม่ได้ ใช้สารใดๆทั้งสิ้นเลยนะปุ๋ยก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเราดูดินคือเราทำดินไว้ อันดับแรกเลยทำดินกันขึ้นมาก่อนนะฮะอย่างเนี้ย อันนี้เป็นเคลก็ ปลูกลงแปลงบ้างแล้วก็ปลูกลงไปในกระถางบ้างจะได้มีความหลากหลาย ก็ดูนะฮะ ช่วงนี้ตรงนี้จะอยู่ในร่มอ่ะจะมีบ้างเห็นไหมฮะสังเกตดูฮะมันก็จะมีบางผักที่ จากตัวเนี้ยเขาจะกันแมลงได้นะเขาจะช่วยตัวอื่นเขาป้องกันอย่างพวกผักชี ขึ้นช่าย หอม กุ้ยช่ายพวกนี้ก็จะกันแมลงได้เหมือนกันครับปลูกแซมแจมกันไว้นะฮะผมก็ใช้วิธีนะปลูกรอบแปลงหรือไม่งั้นก็ปลูกลงไปในผักนะฮะ แม้ตัวหญ้าหวานเองแท้ๆเนี่ยจริงๆก็ป้องกันแมลงได้นะ ผมเคยดูอยู่ ครับผมก็หัวใจของการปลูกต้นไม้อย่างที่เคยทุกๆคลิปที่ผมพยายามพูดก็คือดินครับเราเน้นนี่หัวใจของต้นไม้คือดินนี่เองฮะทำดินขึ้นมาก่อนครับผมคลิปนี้ไม่มีอะไรมาฝากครับนอกจากนำมาแบบนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ